สวัสดีครับ ผมนายธันยธร คำสุริวรกุล สาขาการตลาดดิจิทัล วันนี้จะมาสรุปเนื้อหาของรายวิชาหลักการตลาด สอนโดยอาจารย์ชนินทร์ พุ่มบัณฑิตครับ
ช่องทางการจัดจำหน่าย เป็นส่วนประกอบทางการตลาด ประกอบด้วย 4 ปัจจัย คือ ผลิตภัณฑ์ ราคา ช่องทางการจัดจำหน่าย และการส่งเสริมการตลาด เนื่องจากการใช้เครื่องมือทางการตลาด จะทำให้บรรลุเป้าหมายแล้วยังเพิ่มมูลค่าของสินค้า ผลิตภัณฑ์ และบริการ ความสำคัญของการจัดจำหน่าย 1. ลดต้นทุนกิจการ 2. รักษาส่วนแบ่งการตลาด 3. ขยายตลาดให้ครอบคลุม 4. ลูกค้าเกิดความพึงพอใจ 5. อำนวยความสะดวกในด้านธุรกรรมทางธุรกิจ 6. ช่วยสนับสนุนการทำงาน 7. เกิดประสิทธิภาพในการกระจายสินค้า แนวคิดของช่องทางการจัดจำหน่าย คือให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจสูงสุดในเรื่องสินค้า ราคา เวลา สถานที่ และบริการประกอบการสามารถลดต้นทุนในการบริหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีกำไรสูงสุด ปัญหาของการบริหารการจัดจำหน่าย ปัญหาความขัดแย้งในการบริหารการจัดจำหน่าย มักเกิดจากสาเหตุของการดำเนินธุรกิจที่ไม่เข้ากัน บทบาท สิทธิไม่มีความชัดเจน รวมถึงความแตกต่างทางการเรียนรู้ แก้ไขปัญหาโดยกำหนดเป้าหมายในการทำงานร่วมกัน แลกเปลี่ยนบุคลากร การพิจารณาคัดเลือกคนกลาง การคัดเลือกคนกลางในการตลาดเพื่อกระจายผลิตภัณฑ์ไปยังกลุ่มเป้าหมาย โดยพิจารณาจากการใช้ประเภททุนที่เหมาะสม และการจัดจำหน่ายที่มีประสิทธิภาพ รวมถึงการคัดเลือกต้องดูที่ยอดขายและค่าใช้จ่ายเพื่อให้ได้คนกลางที่เหมาะสม